สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ BIM ร้อย นะครับ รายการที่เราจะมาตั้งปณิธานร่วมกันว่าเราจะอยู่ให้ได้ร้อยปีอย่างคนที่สุขภาพดีตลอดไปครับ โลกนี้มีความสดใสมีอะไรให้ติดตามอีกมากมาย ถ้าเกิดว่าจะตายเร็วก็เสียดายที่จะได้ไม่เห็นความก้าวหน้าของโลกมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร หลายคนคงฝันอยากจะเห็นรถไฟฟ้าสีโน้นสีนี้สีโน้นสีโน้นเสร็จนะครับ อย่าตายก่อนมันเสร็จกันแล้วกันนะครับ
<laughs> แต่ถ้ายังอยู่แล้วก็แบบว่าทนทุกข์ทรมานไม่มีความสุขคือคือร่างกายต้องแข็งแรงก่อน
ไม่เอา อยู่อย่างคนสุขภาพดี
อ่าจิตใจสดใส
สามารถออกไปกินข้าวข้างนอกได้ไปเดินเล่นได้
ครับ
เวลาจะกินข้าวกินปลาเข้าห้องน้ำห้องท่า ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้ใครเป็นภาระ
อืม เวลาอาจารย์เจ็บป่วยรู้สึกไงบ้าง
คือโอเคละตัวเราไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว แต่เราก็รู้ว่ามันเป็นภาระของคนอื่นที่ต้องมาดูแลเรา
ครับอยากทำงานไหม
นะ อยาก แล้วเวลาที่ถ้าสมมติว่าคนเขาต้องมาดูแลเราเนี่ยเราก็ไม่สบายใจ แต่ขณะเดียวกันถ้าเขาไม่มาดูแลเราก็น้อยใจ
ครับ
เห็นไหมมันไม่ดีด้วยกันประการทั้งปวง
อ๋อ เออลบหมดเลย
ใช่ไหมเขาจะต้องมาทำงานแต่เขาต้องมาดูแลเราเราไม่สบายใจละ
ครับ อืม
แต่พอถ้าเกิดเราต้องนอนอยู่บนเตียงคนเดียวไม่มีใครแวะมาเยี่ยมมาหา
งอน
น้อยใจนะเพราะฉะนั้นอย่าป่วยดีกว่า
<laughs> แล้วเวลาจะไปทำงานจะเดินเหินไปที่ไหนจะไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็ลำบาก
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงพูดเอาไว้ไงว่าสุขภาพดีเป็นความรับผิดชอบของเรา
ครับ
สุขภาพไม่ดีจะเป็นภาระของคนอื่น
โอ
เพราะฉะนั้น้อยากไม่อยากเป็นภาระของใคร
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบตัวเองให้เป็นคนสุขภาพดีไม่ว่าเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการอยู่กับอากาศที่ถ่ายเทตลอดจนกระทั่งการที่จะต้องเป็นคนอารมณ์ดีเสมอ
อืม ครับ อืมแล้วทุกวันนี้เนี่ยคนโดยเฉพาะคนในเมืองเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานแล้วก็ไปเป็นผลกระทบกับสุขภาพ
ฮะ
บางคนต้องตื่นเช้าไหนจะต้องฟันฝ่าอุปอ่าอุปสรรคกับการจราจร
อ่า
อาหารเช้าไม่ได้รับประทาน
นะฮะ
บางคนทำงานจะต้องยืนนานๆข้อเข่าเสื่อม
เพราะฉะนั้น กระเพาะ
ครับ
ไมเกรน
อืม
เมื่อย
โอ้โห
ปวดหัว มึนหัว
ครับ
น้ำตาลขึ้นไขมันเยอะ
โอ้โห
โรคปวดข้อเป็นเกาต์
วันนี้ก็ไล่ไม่หมดนะครับ
เอาจริงๆ
อ่ะ
โรคพวกนี้เป็นโรคเกิดจากการทำงานทั้งนั้นนะเราไปดูจากคนที่เขาเข้ามาในรายการเราสิเขาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังว่าชีวิตเขานั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรแล้วก็การที่เขาได้เจอผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
Operation บิม นั้นชีวิตเขาดีขึ้นได้อย่างไร
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วน กับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่าง เพื่อเอวเว้าเข้ารูป ลดลง สองถึงสี่ นิ้วใน หนึ่ง ชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลก คุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันที พร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง
รัตวันเดชรับเชิญนั่งครับ มีอาชีพแนะนำผลิตภัณฑ์ยี่สิบปีเลยเหรอยืน
ประมาณยี่สิบปีอะค่ะ
ครับ
ก็คือตอนนั้นเขาจะ fix ว่าเราต้องสวยเราอยู่เคาน์เตอร์นี่คือ present งาน present ตัวสินค้าคือต้องดูดีค่ะ
ครับครับ
นะคะตอนนี้ คือกำหนดก็คือรองเท้าสามนิ้ว
อ๋อ
ในเวลาทำงานนี่ห้ามถอดเลย
ใส่ตลอดเลย
ใส่ตลอดค่ะ
อืม มันเป็นยังไงมัน
วันวันนั้นรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเดินขึ้นสะพานลอยแค่ ไม่ไม่ไม่สะพานลอยนะคะ
อืม ครับ
รู้สึกว่าเดินไม่ไหวอะ คือตอนนั้นคือจะลางานบ่อยมากเดือนทีเดือนหนึ่งอย่างเช่นโรคกระเพาะเนี่ย
ครับ
พอมันพันมันพันมาจากเรื่องเรื่องเป็นเอ่อ endometriosis ค่ะเป็นซีสใน
อืม
ใน ในมดลูกอะค่ะ
อืม อืมเป็นเหมือนกัน
คือ คือตอนนั้นเพิ่งยี่สิบประมาณยังไม่ถึงสามสิบอะค่ะ
ครับ
เอ๊ะทำไมเป็นเร็วจังเลยอะไรแบบก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่ามันร้ายแรงนะคะ
อืม ครับ
เอ่อคุณหมอบอกว่าเป็นเยอะมากเลยนะส่องกล้องอะส่องกล้องดู
ครับ
ก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอถ้าเยอะก็ผ่าไปเลยตัดทิ้งไปเลยตอนนั้นไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่ามันสำคัญยังไง
อืมอืม ครับ
พอเราทำแต่นับแต่ตังนับแต่ ทำแต่งานนะคะ
อืม
คือไม่ได้ใส่ใจสุขภาพ
อืม
แต่พอ พอหมอบอกว่าไม่เป็นไรลองให้ยาดูก็เหมือนกับว่าให้คีโมนะคะ
อืม
ปรากฏว่า สองปีนี่คือไม่มีเมนเนี่ยมันจะทรมานมาก
อืม
ทรมานก็คือว่ามันพอโดนแดดมันจะร้อนแสบผิวอะค่ะนอนก็ไม่หลับอะไรเงี้ยค่ะเป็นเรื่องที่ทรมานมากๆแล้วก็ผิวนี่คือดำคือเรื่อง
อืม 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 ไม่ไม่ไหมฮะเป็นฝ้าขึ้น
มันเป็นฝ้าโดยที่แบบเราก็บำรุงสุดฤทธิ์แล้วอะ
เออก็เหมือนขึ้นยิ่งขึ้น
ค่ะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นแล้วผิวมันจะเหมือนคนแก่
อืม
เมนไม่มีสองปีสามปีติดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวจากที่เราเคยสวยๆนี่คือมัน
ครับ ครับ
ไม่ใช่สภาพนี้นะคะตอนนั้นอะ
อืม
คือมันเหมือนก็เครียดอะเพราะว่าเรา
ท้อแท้อะไรฮะ
มันมันท้อแท้เหมือนกับว่าหงุดหงิดง่ายด้วยนะหงุดหงิดใครพูดอะไรนิดเดียวเนี่ยเหมือนจากคนที่ใจเย็นๆใจแบบ
ฮะ
นิ่งเพื่อนทุกคนจะรู้จักเรานี่คือเป็นคนที่ใจเย็นมาก
อืม อืม
แต่ว่ามันจะรู้สึกหงุดหงิดอะพูดอะไรหงุดหงิดได้หมดอะ
ครับ แล้วยังไงต่อฮะเมื่อมันโอ้โหเป็นทั้งปวดเข่าเป็นทั้งกระเพาะเป็นทั้งไอ้ตัวซีสต์นี่ด้วย
กระเพาะแล้วก็ endometriosis อะค่ะ
ครับ
ก็ค่อยรักษาทีละเรื่องก็คือเรื่องที่หนึ่งในเรื่องซีสนะคะ
ฮะ ครับ
พอรักษาซีสจบก็มามาเรื่องกระเพาะก็ไปหาหมออยู่บ่อยๆปรากฏว่าก็ได้แค่คือ
ครับ อืม
คือต้องปรับที่ตัวเราก็คือต้องทานข้าวให้ตรงเวลาหมอว่าทานข้าวให้ตรงเวลานะ
อืม อืม
ทานยาก่อนหลังก็ตามตามที่คุณหมอให้มานะคะ
ครับ
แต่เราก็ทำไม่ได้เพราะว่าทานข้าวไม่เป็นเวลาพอดีมาเจอตรงนี้ค่ะ
อืม อืม บิมเนี่ยฮะ
บิมเนี่ย
ครับ
รู้สึกประทับใจเอ๊ะทานแล้วทำไมมันผายลมดีจังเลยมันมันรู้สึกอึดอัด
ทำไม ทานครั้งแรกมีกี่แคปซูลฮะแคปซูลใช่ไหมครับ
สองแคปซูล
ครับ
ค่ะ
ช่วงตอนไหนเวลาไหนครับก่อนนอนหรือตอนช่วงเช้ากลางวัน
ก็คือตื่นเช้ามาก็ทานเลยตอนเช้า
สองแคปซูลเลย
สองแคปซูล
ครับ
หลังจากนั้นก็คือก่อนนอนสองแคปซูล
ครับ ก็สี่แคปซูลต่อวัน
ห้าวันสี่แคปซูลใช่
วันละสี่แคปซูลกี่กี่วันรู้สึกว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเออร่างกายเราเริ่มมีการอาการที่เราบอกแล้วว่าเราเริ่มดีขึ้นนะฮะ
จะรู้สึกดีขึ้นก็คือประมาณหนึ่งสัปดาห์
อืม มันยังไงครับ
มันก็คือเราไม่อึดอัดเรา
อืม
เรารู้สึกว่า เบาแต่เวลาขับรถมันจะมีปัญหานิดนึงคือมันจะผายลมบ่อย
อืม อืมอืม
มันนั่งทำไว้อะ
อืม <laughs> แล้วไงต่อครับ
มันจะ คือมันเบาขึ้นอย่างมันรู้สึกดีขึ้นมาเยอะค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็ ทานมาประมาณพฤศจิกาธันวา
ครับ
สองเดือนเนาะสองเดือนเนี่ยรู้สึกว่าไอ้กระดูกที่มันดังก๊อบแก๊บที่มันเคยเป็นปวดๆเนี่ย
ฮะ ครับ
มันไม่มีเสียงอะ
อาจารย์ครับเริ่มเทโลกครับอาจารย์
ทีละโรคนะฮะผมขออนุญาต วิเคราะห์เรื่องโรคกระดูกและข้อก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะเมื่อกี้นี้ อาหารใช่ไหมอาหารที่ดูไม่ดูแลอันนี้ก็เนื่องจากอาชีพที่จะต้องยืน
ครับ
ผมเคยทำการทดลองในสัตว์ทดลองแต่ไม่ใช่ทำแบบในลักษณะของ ใส่รองเท้าส้นสูงแต่ผมใช้วิธีการ ให้เกิดความไม่สมดุลของกระดูก
อืม
ความไม่สมดุลของกระดูก ท่านท่านลองพิจารณาดูนะว่าเขาเขาต้องเขย่งเท้าแบบนี้ ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ก็ตามเวลาก็คือสิบโมงถึง
คือ คืออย่างเงี้ย
สี่ทุ่ม
มันมันเมื่อยไปหมดเลยผมแค่แค่แค่นี้ผมก็ยังเมื่อยแล้วอะไรแล้วนี่นี่ต้องเท่าไหร่ละต้องเยอะอันนี้
โอ้โห ฮะ
position ของปกติของเราเนี่ยเราต้องเท้าเราต้องติดพื้นน่ะ
ฮะ
แต่เราไปอย่างเงี้ย
ครับ
ข้อกระดูกเนี่ยมันจะเกิดความไม่สมดุล
อืม
วันสองวันไม่เป็นไรมันก็จะเมื่อยนะฮะแต่อันนี้จะ
ครับ
ประมาณยี่สิบปี
กี่ปี
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
ฮะ
มันเหมือนกับสิ่งที่ผมทำในการทดลองเลยคือในสุนัขเนี่ยเวลาเราตัดเราตัดเส้นเอ็นมันเนี่ยจะเกิดความไม่สมดุลของกระดูก
อืม
ภายในสี่อาทิตย์สี่สัปดาห์เนี่ยมันจะเกิดโรค osteoarthritis โรคข้อเสื่อมได้
อืม
นะฮะอันนี้ยังโชคดี
อืม
ที่ยังมีลักษณะของยังไม่ถึงกับบวมเคยบวมไหมฮะไม่เคย
ขอบัวไหมฮะ
ไม่เคยแต่มีเสียงดังก๊อบแก๊บอ่ามันดังก๊
ยังยังไม่เคยแต่มันดังก๊อบแก๊บ
อืม
อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากว่ากระดูกเราไม่อยู่ใน position ที่ที่มันมันสมดุล
ตำแหน่งที่มันนั่นกัน
ตำแหน่งที่มันสมดุล
ครับ
มันก็อาจจะเกิดลักษณะของการงอกของกระดูกมาบ้างแต่ก็คงจะไม่เยอะนะฮะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็พอดีมาได้ตัวช่วยพอดี
ฮะ
ก็จะทำให้ลักษณะต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆยุบลงยุบลงดีขึ้น แต่โชคดีที่ยังอยู่ในช่วงที่มันสามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้
ฟื้นฟูได้ครับ
ก็สามารถที่จะทำให้หายได้เราไปเป็นโรคกระเพาะ
สำหรับเรื่องโรคกระเพาะอันนี้ไม่น่าแปลกใจเลยเพราะว่ากินอาหารไม่เป็นเวลานะคะเป็นแน่ๆแล้วแถมยังเครียดอีกเรื่องเงินนับสตงนับสตางค์นี่
จริง
ความเครียดเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุของหลายๆอย่างอย่างเราถามว่าทำไมบางคนเป็นมะเร็ง มะเร็งนี่นอกจากกรรมพันธุ์แล้วอาหารการกินแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสาเหตุของมะเร็งคือความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจหนูเป็น
อืม
endometriosis นะคะอันนี้ก็สาเหตุมาจากความเครียดนั่นแหละนะคะนั้นตอนที่รักษา endometriosis ก็จะต้องได้คีโมแง่ๆเลย
ใช่ค่ะคีโม
ค่ะ การได้คีโมเนี่ยมันก็จะไปเสริมทำให้กระดูก
อืม
บางไปด้วยนะคะ แล้วก็
ที่แสบจานแสบผิวหนัง
แสบผิวหนังที่บอกว่า
ผิวหน้าเข้มขึ้น
เพราะว่าคีโมเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเฉพาะตัวเซลล์มะเร็งถูกไหมฮะ
อืม
เซลล์ปกติที่มีการแบ่งตัวเร็วเร็วกว่าปกติเนี่ยเช่นเยื่อบุ ทางเดินอาหารผิวหนังผิวหนังของเรานี่มีการสร้างเซลล์อยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ
แล้วก็เซลล์เก่าๆที่หลุดออกมาก็กลายเป็นขี้ไคล
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมันกดการสร้างเซลล์พวกนี้ผิวหนังก็จะแห้งจะเหี่ยวใช่ไหมคะเพราะมันไม่มีการเสริมสร้างขึ้นมานะคะมันก็จะโดนอะไรก็จะแสบไปหมดหรือว่าคล้ำขึ้นเพราะว่าเซลล์มันเป็นเซลล์เก่าอะนะคะมันไม่มีการผลัดเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็
อืม ครับ
สาเหตุก็มาจากคีโมนะคะโรคกระเพาะนี่นอกจากจะมาจากเครียดกินอาหารไม่เป็นเวลาแล้วนะคะตัวคีโมก็เสริมนะคะเสริมให้เป็นโรคกระเพาะได้ นะคะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นบิมบิมไปทำอะไรได้หลายอย่างอย่างที่อาจารย์ปรัชญาว่าใช่ไหมฮะทำให้กระดูกดีขึ้นนะฮะไอเสียงก๊อบแก๊บที่หายไปนั่นก็เพราะว่ามี
ครับ ครับ
osteoblast ไปช่วยสร้างกระดูกอ่อนอะไรอย่างนี้มันก็ดีขึ้นแล้วตัวบิมนี่ก็สามารถ
อืม
มีฤทธิ์ต้านการอักเสบเพราะฉะนั้นแผลกระเพาะอาหารอะไรพวกนั้นมันก็ ทำให้หายไปได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ซิสเนี่ยคงจะไม่กลับมาอีกแล้ว endometriosis เนี่ยเพราะว่า
อืม ครับ
บิมสามารถสร้างความแข็งแรงให้เม็ดเลือดขาวได้เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวก็ไปจัดการได้และที่หนูบอกว่าทาน
อืม ครับ
Operation บิมแล้วผายลมเยอะๆนะอ๋อไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า
อ่า
บิมเนี่ยไปทำให้สภาพของภูมิคุ้มกันเกิดภาวะสมดุลเพราะฉะนั้นการทำงานของระบบทางเดินอาหารก็จะเป็นไปตามปกติ
อืม อืม
ถ้าเกิดแก๊สขึ้นมามันก็ขับออกหรือเรอออกก็ได้นะคะอันนี้เป็นสภาพปกติแล้วก็จะมีระบบขับถ่ายที่เป็นปกติด้วย
อืม ครับ ครับพอบอกได้ไหมฮะที่มาที่ไปแล้วบอกว่าที่เป็นผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ความงามใช่ไหมครับ
คือ เอ่อจำหน่ายเครื่องสำอางค่ะแบรนด์หนึ่งในเครือเซ็นทรัลนะคะ
อืม ครับ
ทำมันสิบกว่าปีแต่จริงๆแล้ว เป็นไมเกรนมาก่อนแล้วทีนี้คือหมอต้องต้องต้องให้ยา ไมเกรนค่ะคือทุกวันนะมันไปกัดกระเพาะ
เป็นเป็นมานานทำไมเกรนครับ
ก็เป็นมาแบบหลายปีอะค่ะเพราะว่าทำงานแล้วจริงจังกับงานซีเรียสตัวเลขด้วยแล้วก็
อ๋อ
พอทานยาไมเกรนไปเรื่อยๆคือมันเป็นหนักค่ะเวลาเครียดคือหมอบอกเครียดลงกระเพาะ
อืม
แล้วมันมาบวกกับทานอาหารไม่เป็นเวลาเพราะบางทีลูกค้ามานวดหน้าหรือเราแนะนำลูกค้าไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ผิดเวลาแล้วก็เลย
ทำงานทำงานตั้งเช้ากี่โมงครับ
ก็ทำงานในห้างนะคะก็ปั๊มบัตรก็เก้าโมงครึ่งก็
เลิกเลิกกี่โมงฮะ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มโอ้แล้วทานข้าวช่วงไหนฮะเนี่ย
ก็มันจะมีเบรกอะค่ะก็แล้วแต่สลับกันไปแต่ว่าเอิญอยู่เคาน์เตอร์คนเดียวแล้วก็บางทีมีรุ่นน้องมาอยู่ด้วยก็
ฮะ โอ้ อืม
มันคือทิ้งลูกค้าไม่ได้เพราะ
อืม
ห่วงตัวเลข
โอ้
แต่ทีนี้พอมันหนักๆขึ้นมันไม่ไหวแล้วคือ
ครับ อืม ทำยังไงฮะไม่ไหวแล้ว
คลื่นไส้ทุกวันนะเพราะว่ามันเป็นเครียดลงกระเพาะด้วยแล้วก็มาบวกกับอาหารทานอาหารไม่เป็นเวลา
ทุกวัน ครับ
หนูรู้เลยอ่านเออปรับภูมิคุ้มกันเออมันปรับจริงๆมันไม่ได้เป็นปรับแค่กระเพาะไงคะ มันปรับหลายอย่าง ปรับระบบภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นเลือดลมเพราะหนูเป็นคนเลือดน้อย แล้วจะเป็นไมเกรนอยู่ตลอดนอนไม่ค่อยหลับ
ตอนนี้เป็นไงครับ
แต่เห็นชัดนะคือ สิว
อืม
กระเพาะ ปวดเข่านี่ยังไม่ชัดเจนเพราะแค่เดือนกว่าแต่บรรเทาลงคือมันดีขึ้น
อืม ครับ อืม
แต่กระเพาะเนี่ยเนี่ยกินข้าวไม่เป็นเวลาก็ก็ยังไม่มีอาการ
ครับ
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยนะคะที่ ทานเข้าไปแล้วรู้เหมือนดูเหมือนกับว่ามันจะ สิวเยอะขึ้นใช่ไหมคะมีหนองมีอะไรมากขึ้นอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าร่างกายกำลังปรับตัวนะคะ คือโดยปกติเวลาเราทานบิมเข้าไปเนี่ย ร่างกายก็จะเริ่มปรับสภาพภูมิคุ้มกันของเราใช่ไหมคะ ตรงที่ช่วงการปรับตัวเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงซึ่งมันอาจจะทำให้เห่อขึ้นมาได้นะคะหรือว่าอาจจะเจอเครื่องสำอางนะคะ กินเข้าไปแล้วก็ไปเจอเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะคะมันอันช่วงเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องสำอางบ้างเปลี่ยนครีมล้างหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย ครั้งแรกเนี่ยถ้าเจอมันอาจจะมีโอกาสที่จะแพ้ขึ้นมาได้นะคะแต่ว่าต่อไปถ้าระบบภูมิคุ้มกันดีแล้วนะคะอยู่ในสภาพสมดุลแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นถ้าเป็นไมเกรนเนี่ยนะคะ ถ้าเราปวดอะไรสักอย่างเนี่ยมันเกิดความเครียดนะคะ ร่างกายมีความเครียดบางทีเรารู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่เห็นเครียดเลยแต่จริงๆมันเครียดนะคะเพราะฉะนั้นไมเกรนเนี่ยทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้ ความเจ็บปวดเนี่ยก่อให้เกิดความเครียดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวและความเครียดพวกนี้มันจะไปกระตุ้นที่สมองนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยปล่อยสารบางอย่างออกมาซึ่งเป็นสารที่อาจจะทำให้เพิ่มการหลั่งกรดที่กระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นรวมกับการที่กินอาหารไม่เป็นเวลาอันนี้มันก็เสริมซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้ตามมาด้วยโรคกระเพาะนะคะถ้าจะถามว่า Operation บิม ไปทำยังไงสำหรับเรื่องโรคกระเพาะนี่เรามีข้อพิสูจน์มานานแล้วนะคะว่า Operation บิม ช่วยได้จากการที่ มันไปลดการหลั่ง interleukin one เพราะฉะนั้นมันก็จะลดการอักเสบลดอาการปวดได้ แล้วก็แผลอาจจะ heal ได้ถ้ามันไม่มีการหลั่งสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายแล้ว
อืม ครับ
นอกจากนี้ไมเกรนนะคะไมเกรนนี่โอกาสที่จะดีขึ้นมีเยอะ เพราะไมเกรนนี่มันเกิดจากสารตัวหนึ่งที่ไปทำให้หลอดเลือด ในสมองเนี่ยขยายตัวพอมันขยายตัวมันก็จะปวดนะคะปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ Operation บิม เนี่ยมันจะไปลดการหลั่งของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที เอ็น เอฟ อัลฟา นี่มันไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของสารตัวนั้นสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวเพราะฉะนั้นก็ไม่มีสารตัวนั้นหลั่งนะฮะหรือหลั่งน้อยลงเพราะฉะนั้นอาการปวดจากไมเกรนก็จะหายได้นะฮะ
ครับ ด้านซ้ายสุดของเราครับคุณน้ำค้างสุขสกุลครับ ตอนแรกผมสัมภาษณ์บอกมีมีเนื้องอกที่บริเวณลำคอผมก็ดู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 อยู่ขออนุญาตก็ไม่เห็นมีแล้วลองเล่าสิคุณน้ำค้างทำไมพอทราบสาเหตุไหมทำไมมันเกิด
คุณแม่บอกค่ะคุณแม่ก็สังเกตเห็นก็ก็ก็ลองดูจับดูก็บอกมันก็เป็นก้อนเนื้อเหมือนเท่านิ้วโป้งอะค่ะ
ครับ ครับ มันปูดออกมาฮะ
ใช่แล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
ครับ
ต้องผ่าดูว่ามันเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแม่ก็ตกใจแม่ก็บอกว่าอย่าอย่าไปผ่านะอะไรเงี้ยพอดีมีเพื่อนแนะนำ
อ่า ครับ อืม
เขาขายอาหารเสริมอยู่ก็บอกว่าให้ลองกินตัวนี้ดูก่อน
ครับ
เผื่อจะหายเผื่อจะไม่ต้องไปผ่าอะไรเงี้ยแล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าผ่าแล้วมันจะเป็นแผลอันตรายอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตอนที่เป็นรู้สึกว่าเรามีผมเชื่อว่าหลายคนคงมีความกังวลใจนะฮะเมื่อเรามีสิ่งแปลกปลอมขึ้นบริเวณร่างกายของเราตอนที่เป็นรู้สึกกังวลใจไหมตกใจไหม
ก็ กังวลใจค่ะนอนไม่หลับด้วย
เออ
กลัวจะเป็นเนื้อร้ายแล้วแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถ้ามันผ่าแล้วมันลามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อร้าย ครับ แล้วก็
ก็ หายยากอย่างเงี้ยค่ะเห็น
จึง อ่า
คนแถวบ้านเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นมะเร็งที่คออย่างเงี้ยแล้วแม่บอกว่าพอ้ผ่าแล้วละลามแล้วมันก็จะไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็บอก
ครับ โอ ฮะก็ยิ่งกังวลไปอีก
กังวลไปอีกแล้วนี่เพื่อนบอกให้กินตัวนี้ดูตัวบิมตัวนี้ดูเขาให้มากิน
ฮะ ครับ แล้วเชื่อ
ลองกินดู
เชื่อเพื่อน
ก็ ก็เชื่อเพราะเราไม่อยากผ่าไงคะเพราะว่ามัน
อ๋อไม่อยากผ่าฮะ
ผ่าแล้วยังแม่แม่บอกว่าถ้าผ่าแล้วมันจะถ้ามันไม่หายแล้วมันลามมันยิ่งไปใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยกินตัวที่เพื่อนแนะนำให้ลองดูเพราะเราไม่อยากผ่าแล้ว
ครับ ทานทานครั้งแรกกี่แคปซูลครับ
วันหนึ่งก็สองก่อนนอน
สองแคปซูลก่อนนอนเลย
ค่ะ
ทานกี่วันแล้วครับตั้งแต่เริ่มที่
เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
ค่ะ
แล้วตอนแรกเชื่อว่ามันคงมีเป็นก้อนเนื้ออยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นก้อนเนื้อแข็งแข็งมาก
แล้วมัน อ่า แล้วมันจะทำไมมันค่อยๆยุบลงเหรอฮะ
มันก็ค่อยๆยุบลง
ทานไปกี่วันฮะมันเริ่มยุบยุบลงครับ
ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ
ครับ
ค่อยๆต่อจากที่มันแข็งลงมันก็ค่อยๆอ่อนลง
อ๋อเพราะจับจับทุกวัน
ค่ะ จับทุกวันเพราะก็ไม่อยากให้มันหายค่ะกลัว
อ๋อ
ไม่อยากผ่าค่ะ
ครับแล้วก็เดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆ
แล้วก็ไปพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเขาจับดูเขาบอกว่าอ๋อก็ก็ยุบแล้วนี่ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เลยบอกก็กินอาหารเสริมอะค่ะ
ครับ
อืมคุณหมอบอกเออก็ดีไม่ต้องผ่า
ฮะ
อืมแล้วบอกถ้าเกิดว่ามันมัน บวมขึ้นมาใหม่หรือว่ามันโตขึ้นมาใหม่ก็ค่อยมาหาคุณหมอ
ครับ ครับ ครับ
อืม
ตอนนี้ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับประมาณสองเดือนได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะสองเดือนกว่า
ตอนที่เวลาเนื้อที่ขึ้นเนี่ยเขาขึ้นเร็วเลยไหมฮะ พอเริ่ม
ขึ้นเร็วค่ะอาทิตย์เดียวค่ะ
กี่ ขึ้นใหญ่เลย
อาทิตย์เดียวใช่ค่ะ
อ๋อ
เราไม่ทันสังเกตเลยค่ะว่าพออีกทีหนึ่งคนอื่นทักเอ้ยเออมันใหญ่ใหญ่จริงๆ
ปึ๊บปึ๊บ ฮะฮะ
ใหญ่จนน่ากลัวแล้วแบบเท่าเท่าหัวนิ้วโป้งเนี่ยค่ะ
แล้วก็ โอ้
Operation บิม มันไปทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ปรับให้เกิดสภาวะสมดุลเพราะฉะนั้นมันก็สามารถขจัดสิ่งแปลกปลอมได้โดยปกติเซลล์ของเนื้องอกหรือเซลล์ของมะเร็งเนี่ย มันจะมีที่บริเวณผิว ที่มันจะบอกว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมของร่างกายที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า surface antigen นะฮะซึ่งร่างกายเนี่ยจะจับได้ นะว่าอ้อไอตัวนี้ไม่ใช่ของเรานะเป็นสิ่งผิดปกตินะ
ครับ
ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานทันทีเลยให้เม็ดเลือดขาวไปจัดการ
อืม ครับ
นะติดอาวุธให้เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวก็เข้าไปจัดการอย่างของน้องเนี่ยที่บอกว่ามันขึ้นปุ๊บปั๊บ อาจจะไม่ใช่นะฮะมันอาจจะขึ้นมานานแล้วจากเล็กๆๆๆขึ้นมาแต่เราไม่สังเกตไงคะ
อืม อ
พอเรามาสังเกตปุ๊บโอ้โหก้อนมันโตละ
ืม ครับ
เหมือนมะเร็งเนี่ยนะคะถ้าเราเริ่มเป็นตั้งแต่แรกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นมะเร็งถูกไหมฮะ
อืมอืม
แต่เราจะรู้ว่าเมื่อเราเป็นมะเร็งก็ต่อเมื่อมีเซลล์มะเร็งประมาณหนักหนึ่งกรัมเราถึงจะรู้ว่าเป็นมะเร็งเผอิญน้องมาเห็นตอนที่มันเป็นก้อนแล้วแข็งแล้วใช่ไหมฮะเข้าใจว่ามันพัฒนามานานแล้วล่ะจากก้อนเล็กๆขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ทีนี้ Operation บิม เนี่ย เข้าไป จัดระบบของภูมิคุ้มกันให้อยู่ในสภาวะสมดุล เมื่อมันอยู่ในสภาวะสมดุลร่างกายก็จะตรวจจับได้ว่าอ้อไอ้นี่ไม่ใช่สิ่งปกติของร่างกายนะ เพราะฉะนั้นเม็ดเลือดขาวถูกติดอาวุธละตอนนี้
แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาจารย์
ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนื้องอกธรรมดามีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นเนื้อร้ายได้
Operation บิม หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ
หญิงสาวที่อยากมีรูปร่างสวยงามได้สัดส่วนกับปฏิบัติการลดกระชับเลือนร่างเพื่อเอวเว้าเข้ารูปลดลง สองถึงสี่ นิ้วในหนึ่งชั่วโมง ด้วยงานวิจัยของทีมนักวิทยาศาสตร์ไทย ซึ่งได้รับความนิยมใช้กันทั่วโลกคุณจะได้เห็นวิธีการใช้และรอดูผลได้ทันทีพร้อมคำยืนยันจากผู้ใช้จริง พบกับ Fit and Firm Figure ทุกวันอาทิตย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง
เป็นไงครับปัญหาของแต่ละคนและวิธีการแก้ปัญหาแต่ละคน
ครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอย่างที่เราได้เรียนย้ำกันไปเสมอว่าบิม
ครับ
ไม่ใช่ยา
นะฮะ
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ซึ่งเหมือนกับเป็นสุดยอดอาหาร
ครับ
ที่เกิดจากการค้นพบของกลุ่ม Operation บิมซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นหมอเป็นเภสัชรวมตัวกันแล้วก็นำเอาสมุนไพรธรรมชาตินั้นมาสกัดให้ได้อาหัวอาหารที่ดีที่สุดแล้วก็รวบรวมกันเอาไว้เป็นผลิตภัณฑ์ของบิมซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้ทำให้คนหลายๆคนที่ต้องการรักษาดุลยภาพของภูมิคุ้มกันในร่างกายนั้นประสบความสำเร็จในการดูแลตัวเองให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีจิตใจดีร่างกายดีแล้วก็มีความสุขเพราะฉะนั้นทางเราจึงอยากจะให้แนะนำให้ท่านทั้งหลายนะครับลองเข้ามารู้จักกับ
ครับ
บิมของเรานะครับด้วยการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือไม่งั้นเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิม ดอท คอม ก็ได้นะครับแล้วท่านก็จะได้เจอของดีๆที่ทำให้ท่านสามารถมีชีวิตอยู่ได้ร้อยปีอย่างคนสุขภาพดีเหมือนที่เราตั้งปณิธานกันนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation บิม โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์